สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสน สายพันธุ์ HQ 17 HQ 23ครับ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ให้กับบริษัทชินเมล็ดพันธุ์ประเทศประมาณกี่พันต้นครับผม
กัน 5,000 ต้นค่ะ
5,000 ต้น คาดว่าประมาณจะทำเงินได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
ประมาณเงินแสน
ประมาณ100,000กว่านะครับผมโอเคนะ ขอบคุณมากๆครับผม
จ้า
เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมอีกนะครับผมโอเคนะครับโอเค
ค่ะ มื่อนี้ล่ะนะแอง มาเอา ไม่สิมาเอา
สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมเกษตรกรในช่วงเวลาบ่ายนี้แหละครับผมนะ กำลังทำความสะอาด เมล็ดพันธุ์อยู่นะครับผม ช่วงนี้มีประมาณสัก8ถุง8ถุงกำลังทำความสะอาดนะ เพื่อที่จะคัดเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์อาจจะมีเมล็ดเต่งตึงเมล็ดลีบเมล็ดฟอ หรือเมล็ดโดนมีดผ่านะครับผมโอเคนะ ขั้นตอนตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับแม่ละมุนศรีตำแยสวัสดีครับ
ความสะอาดสวัสดีค่ะ ล้างเมล็ดค่ะ ช่วงนี้ล้างเมล็ดอยู่ ทำความสะอาด แล้วก็จะเอาไปตาก แช่น้ำยาก่อนค่อยไปตาก
ขั้นตอนการแช่น้ำยาเป็นยังไงครับผม
แช่15 นาที
ทำ แข่ง15 นาที
จ้า 15 นาที
เป็นน้ำยาอะไรบ้างครับผม
เป็นคลอรีนค่ะ
น้ำยาคลอรีน 0.4% ใช่ไหมครับผม
จ้า
ล้างน้ำตามด้วยล้างน้ำประปา
น้ำสะอาดอีก15นาที
15 นาที
แช่ 15นาที แล้วไปล้างน้ำสะอาดอีก15นาที
ต่อจากนั้นก็คงจะเป็นเอาไปตากแห้งนะ
ผึ่งแดดเลย
เอาผึ่งแดดนะครับผม ประมาณสักกี่แดดครับผม
3แดดค่ะ
3 แดด
ถ้าแดดจัดๆก็3แดด
โอเค
ถ้าไม่จัดก็4แดด
4 แดดนะครับผม
จ้า
วันนี้แดดไม่จัดจ้านเท่าไหร่นี่
ก็แล้วแต่สภาพอากาศ
แล้วแต่สภาพอากาศนะครับผม โอเคนะครับ
จ้า
ไปดูขอไปดู เมล็ดพันธุ์ที่กำลังตากแดดอยู่นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
จ้าโอเคค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เรามาดูการเก็บผลเมื่อผลเริ่มแก่จัด ใบเหลืองเถาเริ่มแห้ง ทิ้งลูกเกษตรกรจะเก็บรวบรวมเข้าที่ร่ม ทำการผ่าลูก สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสน ที่บ้านของแม่ละมุนศรีตำแยและพ่อสังคมศรีตำแย วันนี้กำลังผ่าลูกอยู่ครับ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่ได้นี่คาดว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เต่งตึงสมบูรณ์ อาจจะมีเมล็ดลีบฝ่อบ้าง แต่ยังไงก็ตามมีแรงงานเข้ามาช่วย นะมีแรงงานเข้ามาช่วยประมาณกี่คนแม่ละมุนครับผม
5-6 คน
จ่ายค่าแรงประมาณให้เขาวันละเท่าไหร่ครับผม
200จ้า
200ต่อวันนะครับผม
จ้าเพราะว่ามันอยู่ในร่ม
คาดว่าที่เห็นกันอยู่นี้ เป็น ฟักทองนี่คาดว่าประมาณสักกี่วันถึงจะเสร็จครับผมนี่
ประมาณ2-3 วัน
ประมาณ3 วันนะครับผม
จ้า
หลังจากที่เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ไปล้างทำความสะอาดวันนี้เลยใช่ไหมครับผม
จ้าตอนบ่าย
เป็นฟักทองที่ปลูกนี่ประมาณสักกี่ต้นครับผม
5,000 ต้นค่ะ
5,000 ต้นคาดว่าผลที่ได้นี่ราคาประมาณกิโลละเท่าไหร่ครับผม
1,200ค่ะ
1,200 บาทคาดว่าจะได้เงินแสนไหม
คาดว่าจะได้จ้า
คาดว่าจะได้หวังว่าเช่นนั้นครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
จ้า
วันนี้มาเยี่ยมพ่อเพลงคำประวัติครับผม ตอนนี้กำลัง ผ่าลูกแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ครับผม วันนี้มีแรงงานมาช่วยอ๋อมีแม่บ้านมาด้วยครับผมสวัสดีครับแม่บ้านครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลีลาวดีมาเยี่ยมเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสน ขณะนี้มาพบกับ
เกษตร
พ่อเพ็งคำประวัติผู้ปลูกฟักทองเงินแสนครับตอนนี้กำลังตากเมล็ดอยู่นะครับผม เมล็ด สมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์
เมล็ดสมบูรณ์มีเมล็ดลีบเมล็ดฝ่อบ้างใช่ไหมครับผม
ครับ
นี่กี่แดดแล้วครับผมนี่
สองแดดนะ
2 แดดแล้วเป็นเมล็ดที่ มีฝ่อบ้าง ลีบบ้างครับส่วนมากก็เป็นเมล็ดที่ เต่งตึงสมบูรณ์ครับ ตอนนี้กาบพอลอยพอโยนอย่างนี้พอโยงขึ้นอย่างนี้ แล้วมันจะมีกาบปลิวออกเนาะ
ครับ
นี่
กาบเยื่อ
ลมช่วยในการคัดเมล็ดพันธุ์ครับผม
กาบเยื่อจะปลิวออก
ส่งบริษัทใช่ไหมครับผม
ส่งบริษัท
เป็นบริษัทต่างประเทศหรือว่า
ต่างประเทศ
ต่างประเทศนะ เขาให้กิโลกรัมละเท่าไหร่เมล็ดพันธุ์นี่
1,200
1,200ใช่ไหมครับผมแปลงนี้คาดว่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผมนี่ ที่ปลูกทั้งหมด
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ประมาณกี่พันต้นครับผม
ประมาณ
ขอคัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ชั่งน้ำหนักส่งให้ กับงานวิจัยงานตรวจ เช็คคุณภาพของเขาก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่จะถึงแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ เมล็ด สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสนนะ เขาบอกว่าปลูกประมาณ 5,000 กว่าต้น คาดว่าผลผลิตจะได้ประมาณสักเท่าไหร่เนาะขอถามเจ้าของเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองด้วยครับสวัสดีครับ คาดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
100 โล
100 กิโล
กิโลละ1,200
กิโลละ1,200นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมาก วันนี้มีแรงงานเข้ามาช่วยอยู่ประมาณกี่คนครับผม
4 คน
มา4 คนนะครับผม จ่ายค่าแรงงานวันละเท่าไหร่ครับผม
300บอกว่านี้
ค่าแรงงานประมาณ300 บาทนะโอเคนะครับผม
วันนี้มาเยี่ยมนายแดงและแม่บ้าน สมาชิกอีกคนหนึ่ง ผู้ปลูกฟักทองเก็บเมล็ดพันธุ์ขณะนี้กำลังทำความสะอาด เก็บสิ่งเจือปน เก็บเมล็ดลีบและเมล็ดฝ่อ
เขาให้กิโลละเท่าไหร่ครับผมเมล็ดพันธุ์
1,200ครับ
1,200โอเคนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกฟักทองเงินแสนพ่อสังคมศรีตำแยใช่ไหมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ฟักทองเก็บหมดเลยหรือยังครับผม
เก็บหมดแล้วครับผม
คาดว่าจะเก็บไว้กี่วันถึงจะผ่าคาดเดียว
ผ่าวันที่ 10ครับผม
วันที่10
เริ่มวันที่10
เริ่มวันที่10
ครับ
เรามาดูการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ผ่านน้ำสะอาด เก็บสิ่งเจือปน เก็บเมล็ดลีบเมล็ดฝ่อออก แล้วนำไปตากแห้งกับพ่อสังคมศรีตำแยครับ
มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสนครับผม ตอนนี้กำลังทำอะไรเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ครับผม
แช่น้ำยา
แช่น้ำยาน้ำยาที่ใช้คืออะไรครับผม
สารโคลีน
สารโคลีน 0.4% ใช่ไหมครับผม
ครับผม
หลังจากแช่แล้วทำยังไงครับผมต่อไป
ไปแช่น้ำเปล่าอีก15 นาที
แช่น้ำเปล่าอีก15 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเขาเอาไปตากนะครับผม
ครับผม
โอเคนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ปัจจุบันเต็มมาตัวเต็มลงน้ำใส่อีกบ่เอาลงเลยบัดเอาลงเลยเอาถุงลงใส่อีกใส่อยู่ตรงอยู่แต่ว่าเอาลงเลย
น้ำเต็มคลอง
ก็แต่มัดให้ดีไม้ให้ดี
ฟักทองแต่ละลูกจะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 12 กิโลกรัม ลูกหนึ่งจะมีเมล็ดประมาณ 200 ถึง 230 เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดที่เต่งตึง สมบูรณ์
บ่มันต่ำ
มีน้ำหนัก มีเมล็ดลีบบ้างฝ่อบ้างครับ วิธีการแช่เมล็ดด้วยคลอรีน 0.4%
10 ลิตร
1 น้ำประปา 50 ลิตร 5 ถัง
คลอรีน 1,000 ซีซี แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากัน
ถังบรรจุ 10 ลิตร
แล้วก็อันนี้ลงแช่
2 คลอรีน 0.4% 2 ลิตร
15 นาที ตอนที่แช่นะขยำขยำปิ้นมาปิ้นหลัง
2,000 ซีซี
หมุนจุลุนจุลุน
3 นำเมล็ดที่ล้างสะอาดแล้วลงแช่น้ำที่ผสมคลอรีนแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปล้างน้ำอีก 15 นาที
ลงแช่นาน 15 นาที ต้องกวนเมล็ดตลอดเวลาครับ ดูนาฬิกาจับเวลา 15 นาทีด้วยครับ
ลงถุงน้ำข่อยแม่ลง
4 นำเมล็ดที่แช่ครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เนี่ยมากับพ่อใหญ่
15 นาทีแล้ว
ไปกัน
นำมาแช่น้ำประปา 15 นาที แล้วนำเมล็ดไปตากแดดทันที
จะได้ยังกับปีบใส่ พูน่ะ
การตากแดดต้องตากสี่แดดครับจะต้องคนหรือขยี้กาบที่ติดมากับเมล็ดออกให้หมด
ปีบใส่แหม เอาน้ำมันก็ไหลควายแต่บ้านเฮียน ล่อสันล่อล่อสันล่อน้ำ
เกษตรกรแต่ละรายจะต้องลงเวลาในสมุดแช่น้ำยา 15 นาทีด้วยตนเองนะครับ
25เนาะ ขั้นตอนนี้ก็เขาสั่งเก็บมันสิ้นเดือน เก็บสิ้นเดือน เก็บเสร็จแล้วก็ผ่าได้เลย
บ่บ่มไว้เหรอ
โอ้ยส่วนสิเก็บเลยแม่จ้ะ สั่งเขาบ่มส่วนสิเก็บเลย เก็บเลยแต่4-5 ต้น5 ฤดู
ตอนนี้เมล็ด
เมล็ด
เป็นเต่งตึงดิ
กำลังได้ที่อยู่
ได้ที่มั้
จ้ะได้ที่แล้ว
เมล็ดเต่งตึงมีน้ำหนัก
ได้ที่แล้ว
จบลูกสำเร็จดีน้องบ่ สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมเกษตรกร ผู้ปลูกฟักทองเก็บเมล็ดพันธุ์ครับผม พิกัดหมู่ 5 บ้านท่ากระเสริมตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นวันนี้มาเยี่ยมเกษตรกร ที่กับแม่ละมุนศรีตำแย อย่างเป็นกันเองนะครับ
ดีครับ
ถามว่าพื้นที่ ปลูกฟักทองนี่เป็นที่นา3 ไร่นี่ มีค่าเช่าประมาณกี่บาทต่อไร่ครับผม
ไร่ละ1,000ค่ะ
โอเคนะ
3 ไร่ก็ 3,000
โอเคนะครับ
จ้า
แหล่งน้ำที่ได้จากการปลูกฟักทองนี่มีจากแหล่งน้ำใดครับผม
มีบ่อน้ำตัวเองแล้วก็ชลประทาน
เป็นระบบน้ำลาดใช่ไหมครับผม
จ้า
ค่าแรงในการเตรียมแปลงประมาณกี่บาทครับผม
ถ้าไถพรวนก็ไร่ละ300ต่อไร่
ไถพรวนนี่ใช้รถแทรกเตอร์คูโบต้าใช่ไหมครับผม
จ้า
โอเคนะปุ๋ยที่ใช้รองพื้นนี่ มีอะไรบ้างครับ
25กับยูเรีย
25กับยูเรียโดโลไมต์ใช่ไหมครับผม
ใช้ผสมด้วย
ทำไมถึงใช้โดโลไมต์ครับผม
กันเชื้อโรคต่างๆ
ป้องกันเชื้อโรค
เชื้อโรคในดิน
โอเคนะครับ การปลูกนี่มันเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับผม
จ้าฤดูแล้ง
เริ่มเพาะกล้ากันเมื่อไหร่ครับแล้วก็ปลูกกัน เมื่อไหร่ครับผม
เพาะกล้าวันที่20 ธันวา ย้ายปลูกวันที่29 ธันวา
แล้วย้ายปลูกแล้วทำยังไงต่อไปครับผม
ย้ายปลูกแล้วก็ดูแลฉีดยาใส่น้ำธรรมดานี่แหละ
ใส่น้ำธรรมดาโอเคต่อ
จ้าเวลามันแห้งเราก็ระบายน้ำเข้า
พอมันเจริญเติบโตแล้วมีการผสมเกสรนี่ทำไมจึงเลือกผสมเกสร
ก่
ฟักทองในเวลาเช้าตรู่ครับผม
อนย้าย หลังย้ายปลูกแล้วเราก็ต้องแต่งกิ่งแต่งแหนง แต่งกิ่งแต่งแหนงเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาลูกที่มันออกผลมาแล้วก็เก็บไว้ถ้าผสมพันธุ์ตอนมันเติบโต
โอเคนะอากาศเย็นใช่ไหมครับ
จ้าอากาศเย็นๆจ้า
ลมสงบ ความชื้นเหมาะสมทำให้ติดผลดีใช่ไหมครับ
จ้า
ตอนนี้เป็นการเตรียมเพื่อการผสมพันธุ์
เราจะมีการแนะนำสมาชิกในกลุ่มผู้ปลูกฟักทองเก็บเมล็ดพันธุ์นี่
นี่ คือผสมพันธุ์นี่มันบ่นี่
ด้านใดบ้างครับเช่นใส่ปุ๋ยจะใส่ยังไงครับผม
ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนี่ จ้าเราก็ต้องไปบอกเขาเวลาหลังปลูกย้ายปลูกประมาณ10 ถึง 15 วันแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย โดยการรื้อผ้าขึ้นอีกแล้วก็โรยตามแปลง
ปุ๋ยที่ใช้นี่เป็นสูตรอะไรครับผม
สูตร 15กับยูเรีย
แล้วฮอร์โมนล่ะครับใส่กันยังไง
ฮอร์โมนก็พวกฉีดฮอร์โมนจะเป็นพวกฉีด
โอเคนะไอ ยาป้องกันแมลงหรือเชื้อรานี่ทำยังไงครับผม
เราก็ต้องหลังย้ายปลูกเราก็ฉีดเชื้อราป้องกันเชื้อราไว้แล้วก็ป้องกันหนอน ผสมฮอร์โมนได้ ทุกๆ7 วัน 10 วันฉีดได้
โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดว่าแปลงมันแห้งนี่เราจะให้น้ำยังไงครับผม
ระบายเข้าเลยแต่อย่าให้มันชุ่มเกินแค่ระบายใส่ร่องเฉยๆ
โอเคนะครับโอเควันนี้มาเยี่ยมเกษตรกร สัมภาษณ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไป
จ้า
จะมาเยี่ยมอีกนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
จ้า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 สวัสดีค่ะ
การผสมเกสรฟักทอง ก็เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ให้ดีขึ้น มีรสชาติหวานมัน กรอบอร่อย เนื้อแน่น ลูกโต ต้านทานโรคและแมลง ให้เป็นที่นิยมของตลาดและผู้บริโภค วิธีผสมเกสร ในเวลาเย็น เกษตรกรเลือกเก็บดอกตัวผู้ที่จะบานในวันรุ่งเช้า ในเวลากลางวัน เกษตรกรเตรียมดอกตัวเมีย ที่จะบานในวันรุ่งเช้า
บาน นะ
โดยรัดยางกลีบดอก
กำลังสวยงามพรุ่งนี้เช้าจะเบ่งบานพอดี
ปักไม้หลัก
ถ้าบานแล้วเก็บไม่ได้มันแก่
สวมกรวยกระดาษไว้ ในแต่ละดอก
เนี่ยอย่างนี้พอดีพองาม
อันนี้ เตรียมไว้ผสมเกสร คืนนี้ คืนนี้เลย นี่แหละดอกเตรียมพร้อมเอาไม้เสียบ ยางรัดเอาไม้เสียบไว้
พอถึงเวลาเช้าตรู่เกษตรกร นำดอกตัวผู้ ไปผสมเกสรดอกตัวเมียตามไม้หลักที่ปักไว้ โดยฉีกกลีบดอกตัวผู้ออก ฉีกกลีบดอกตัวเมียออก แล้วนำเกสรตัวผู้ ทาอับเรนู เกสรตัวเมียให้ทั่ว แล้วจึงปิดด้วยกรวยกระดาษ ป้องกันลม แมลงที่จะนำเกสรจากที่อื่นมาผสม แล้วทำการผสมเกสรดอกอื่นๆจนทั่ว ในเช้าตรู่ของแต่ละวัน จนทั่วทุกแปลง การเก็บความชื้น โดยการใช้กรวยกระดาษ จะทำให้ ฟักทองติดผลดีครับ การเก็บผลฟักทอง เมื่อผลเริ่มแก่จัด ใบเหลือง เถาเริ่มแห้ง ทิ้งลูก เกษตรกรจะเก็บรวบรวมเข้าที่ร่ม เริ่มทำการผ่าลูก เอาเมล็ดที่ได้จากการผ่าลูกนั้น ไปล้างน้ำให้สะอาด เก็บสิ่งเจือปน เมล็ดลีบ เมล็ดฝ่อออก นำเมล็ดที่เต่งตึงสมบูรณ์ดี ไปแช่น้ำยา แล้วนำไปตากแดด เป่ากาบติดเมล็ด ชั่งน้ำหนัก แล้วก็ส่งมอบผู้ส่งเสริม รอรับเงินแสนต่อไปครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นด้วยแรงสนับสนุนจากสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอน้ำพอง แม่ละมุนศรีตำแย พ่อสังคมศรีตำแย เกษตรกรผู้ปลูกฟักทองเงินแสน กรุณากดถูกใจ กดแชร์ และติดตามด้วย จะขอบพระคุณยิ่งครับ